ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายอีซี่ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับ mod The End โดยที่เอาเด็กที่มีอยู่จริงนะครับ มาทำเป็น mod ในชื่อเก้าบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่ คำตอบคือ ยี่สิบเอ็ด อ้าวทำไมมันต้อง ยี่สิบเอ็ด ล่ะ เพราะว่าตามหลักสูตรคณิตศาสตร์เนี่ย ในการบวกลบในปัจจุบันเนี่ยเก้าบวกสิบ มันก็ต้องได้ สิบเก้า สิ ทุกๆอย่างเริ่มจากในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบสาม หรือประมาณปี สองห้าห้าหก ในแอปวีน ได้มีคลิปเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ตอบคำถามพี่ชายว่า เก้าบวกสิบ ได้ ยี่สิบเอ็ด พี่ก็เลยด่าว่า ไอ้โง่
You stupid.
ได้นะ
What's nine plus ten?
Twenty-one.
You stupid.
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ มีมบวกบวกเลขเนี่ย ได้มีการเอามาตัดต่อในแบบต่างๆจำนวนมาก ชื่อจริงของเด็กคนนี้คือ ฮาบิบ ซิเซ่ มีมของเขาที่ผมเห็นเนี่ย จะเป็นประมาณว่ามีการ์ดอยู่หน้าผับ จะคุมเข้มว่าใครจะเข้าผับเนี่ยต้องมีอายุ สิบแปด ปี แล้วก็มีเด็กเนี่ยมาจะเข้าผับเด็กแบบว่าหน้าแบบว่าโคตรเด็กเลยทุกคน แบบเด็กแรกเกิดอะ ดูแล้วเลยว่าไม่ถึง สิบแปด แน่ๆ แต่ว่าติดหนวดหนวดปลอมอยู่ กาดก็เลยถามว่า เจ้าหนู แกอายุเท่าไหร่อ่ะ เด็กก็เลยตอบไปว่า
Twenty-one.
ไม่นานนี้นะครับ มีมเก้าบวกสิบเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ได้ถูกเอามาเล่นอีกครั้ง แล้วก็มีคนปั่นใน Twitter ประมาณว่า เมื่อถึงเดือนกันยายน วันที่ สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้แหละ โลกจะถึงคราวล่มสลาย จากคำพูดของเด็กคนนี้ ที่เคยพูดเมื่อปี สองพันสิบสาม จากนั้นก็กระจายว่อนเป็นลูกโซ่เลย มีมาเต็ม กลับมาถึง mod Friday Night Funkin' กันบ้าง เราจะได้สู้กับเด็ก ยี่สิบเอ็ด หรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า ยี่สิบเอ็ด Kid ขอบอกเลยว่าอย่างเกรียน เราจะสวมบทเป็น boyfriend เข้าไปแรปกับเขาแบบบุคคลที่หนึ่ง ไม่มี girlfriend support เลยทีนี้ เป็นโหมด hard นะ ในชื่อเพลง Judgment วันแห่งการพิพากษา โอ้ว้าว ความพิเศษก็คือ ถ้าเราแพ้เนี่ย มันจะขึ้นคำว่า แกหนีไปไหนไม่ได้หรอกนะ อีอีไม่ว่าเราจะกดปุ่มไหนเนี่ย ก็ไม่สามารถออกจากฉากนี้ได้ เว้นแต่กด Alternate Enter เพื่อย่อจอออกมาแล้วก็กดปิดไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับ mod The End ผมก็อยากถามทุกคนว่าในวันที่ สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนทำอะไรกันบ้าง เม้นได้ใต้คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย